เรามีต้นแบบ ผู้ที่มีผลลัพธ์ใช้เวลาแค่ 2-3 ปีก็สามารถย้ายฝั่งและมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เวลาและสุขภาพ แล้วทำตามแบบเขาเราก็สามารถมีผลลัพธ์ได้เหมือนกัน ในบริษัท network ทั่วๆไป อาจได้แค่เงิน เพราะมีแค่บริษัทกับคุณเท่านั้น คุณต้องใช้ศักยภาพอย่างมากในการทำงาน คุณไม่รู้ว่าจะบริหารธุรกิจอย่างไร เขาอาจแค่ต้องการให้คุณเพียงแค่เป็นผู้ขายของให้เขา และขายให้ได้มากๆ แล้วคุณจะพักหรือเกษียณได้อย่างไร แต่ที่ unicity เน้นการบริหารธุรกิจไม่ใช่ขายของ เราจึงมีการทำงานแบบ 4 หุ้นส่วน เพื่อช่วยคุณในการบริหารธุรกิจของคุณแบบมีระบบ และเกษียณได้ภายใน 3-4 ปี หุ้นส่วนแรกก็คือ บริษัท unicity มีหน้าที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง จัดส่งไปให้ทั่วโลก รับประกันสินค้า 60 วัน ส่งสินค้าให้กับลูกค้าตรงเวลา จัดทำสต็อกสินค้าให้เรา ทำบัญชีและจ่ายคอมมิชชั่นและหักภาษีให้เราเสร็จ หุ้นส่วนที่ 2 ก็คือ Unipower เมื่อเราเข้ามาทำงานในระบบของ unicity เรียบร้อย จะมีโรงเรียนในการสอนเราทำธุรกิจแบบเป็นระบบ ไม่ใช่ให้ไปเดินขายของ จะมีสื่อ มีเครื่องมือในการช่วย มีเอกสาร มีรูปแบบ CD VCD แคตตาล็อกสินค้า มีการจัดประชุม Super OPP OPP Training แล้วก็มีการจัดงานประดับเข็มและประกาศเกียรติคุณให้เรา หุ้นส่วนที่ 3 ก็คือทีม จะมีหน้าที่คอยให้คำปรึกษาในการทำงานให้กับเรา โดยใช้ระบบของ Unipower มาคอยสนับสนุนเราทุกเรื่องทั้งในภาคสนามและภาคทฤษฎี แล้วหุ้นส่วนสุดท้ายก็คือตัวคุณเอง คุณมีหน้าที่คือตัดสินใจเข้ามาร่วมทำงานกับ unicity แบบเป็นระบบ แล้วใช้ระบบของ Unipower แบบ 100% ทำงานร่วมกับทีมเท่านั้น เพียงเท่านี้ ธุรกิจของคุณก็สามารถจะเติบโตและขยายไปได้ทั่วโลก คุณคงเห็นแล้วว่า ธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความสุขแบบ 100% ก็คือเงิน เวลาและสุขภาพแบบ 100% คำตอบมีอยู่ที่ unicity เพียงแต่วันนี้ คุณตัดสินใจร่วมทีมกับเรา คุณก็สามารถสร้างธุรกิจแบบใหม่ ที่ทำให้คุณมีความสุขแบบ 100%